อาจารย์โค้ชก็เลยฝึกฝึกฝึกเล่นบอลเร็วพอเล่นอยู่สองปีครับเบียดใครไม่ได้เลย <laughs> ผมก็อยากจะบอกพ่อนะครับที่แบบ ที่ทิ้งผมไปตั้งแต่เด็กนะ
ขออนุญาตวางก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Time Out เม้าท์สัญจรค่ะ วันนี้ส้มพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ ก็อย่างที่เห็นกันเลยค่ะทุกคน มาถึงปุ๊บพระพิรุณก็ให้น้ำฝนลงมาเลยค่ะ แต่ก็เราคิดในข้อดีนะ เพราะว่ามันร้อนหลายวันแล้วเนาะค่ะวันนี้ก็จะแบบเย็นๆชุ่มฉ่ำนิดนึง เพราะว่าวันนี้เราพาทุกคนมาพบกับหนุ่มๆอีกแล้วนะคะ ไม่มีสาวให้ฉันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเป็นใครนะ ขออุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอให้ฝนเนี่ยหายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวส้มจะพาไปรู้จักกับหนุ่มคนนี้จะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฮอตโตบันนะคะ ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ข้างคณะศึกษาศาสตร์นี้เองค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องตีนะคะเอ่อเดี๋ยวให้น้องเนี่ยแนะนำตัวคร่าวๆก่อนค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผมตีนะครับนายวัทธิกร อินพะหะอายุสิบเก้าปีเป็นคนจังหวัดพิจิตรครับ
เป็นคนจังหวัดพิจิตร ตอนนี้ตีทำอะไรเรียนอะไรยังไงอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนครับคณะศึกษาศาสตร์สาขาพละศึกษาครับ
โอ้โห เป็นครูพละเหรอ
ใช่ครับ
เอ่อทำไมถึงเรียนเริ่มเรียนคณะเนี้ย
ก็แบบชอบออกกำลังกายด้วยครับแล้วก็เป็นแบบคนรักกีฬาอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับ
เป็นคนรักกีฬาหรือเป็นคนรักนักกีฬา
เป็นคนรักกีฬาครับ
อ๋อ ชิวๆแล้วกันเนาะมึงเออเอาจริงๆคือแบบ
ได้ครับ
ตอนเนี้ยเรียนอยู่ปีไหนแล้ว
อยู่ปีหนึ่งครับกำลังขึ้นปีสองครับ
กำลังขึ้นปีสองอืมเอ้ยมันต้องเรียนกี่ปีอะ
ใช่ครับ เรียนสี่ปีครับตอนนี้
จริงเหรอคือรุ่นรุ่นรุ่นกูเนี่ยยังเรียนห้าปีไง
ใช่ครับ โอ้ใช่ครับ
ใช่ครับ <laughs> เนี่ยกูรู้สึกกระดากปากมากนะที่ต้องคุยกับมึงแบบตีอะไรเงี้ยอ่ะมึงเริ่มเล่นวอลเลย์ได้ยังไง
อ๋อก็คือแบบตอนนั้นนะครับอาจารย์ชวนผมมาเล่นวอลเลย์
อืม
ตอนป .หก มั้งพี่เออแล้วแบบอาจารย์บอกว่า ถ้ามึงเสิร์ฟข้ามอ่ะเขาจะให้ไปแข่งโดยทีมโดยทีมโรงเรียนอื่นอ่ะเขาแบบ เล่นไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอเออเออ
เขาเลยแบบ ให้ผมอะไปหาเพื่อนมาแข่งให้ครบหกคนผมก็ไปหาเพื่อนมาให้ครบหกคน แล้ววันนั้นอ่ะ ผมก็ซ้อมไปซ้อมไปเพื่อนไม่ครบหกคนหกคนนะครับแล้วก็ วันรุ่งขึ้นก็ไปไปแข่งเลยครับโค้ชพาไปแข่งครับ ไปแข่งปุ๊บก็แบบ อยู่ดีก็ชนะเลยครับเพราะเพราะทีมตรงข้ามเล่นไม่เป็นครับ
ไม่แล้วเดี๋ยวมึงไม่ซ้อมไม่อะไรก่อนเลยเหรอวะ
ก็ซ้อมวันหนึ่งไงตอนเย็นหลังเลิกเรียนใช่
วันเดียว แต่ไม่แต่หมายถึงว่าคือก่อนหน้านี้คือมึงเสิร์ฟข้ามกันอยู่แล้ว
ไม่เสียไม่ข้ามเลย
เอ้าวันเดียว
แบบว่าผู้ชายไงแบบว่าแข็งแข็งแรงไง
อ๋อผู้ชายแข็งแรงแข็งแกร่งซ้อมวันเดียวก็เลยเสิร์ฟข้าม
ใช่ครับ ใช่
อ๋อแล้วก็เลยไปแข่งเลย
ใช่ครับ
แล้วดันชนะอีก
อืม
ตอนนั้นมึงคิดไงตอนนั้นกูถามจริงมึงคิดไงมึงซ้อมวันเดียวแล้วมึงชนะเขาอะ
แบบว่าโอ้กูเก่งอ่ะโอ้
<laughs> ความมั่นนะมึงเออโอเคโอเคไปกูกูก็ต้องก็คิดอย่างนั้นแหละว่ากูเก่งเออแล้วยังไงต่อ
แล้วก็พอแข่งของแบบกีฬากลุ่มของโรงเรียนเสร็จปุ๊บก็ไปรอบจังหวัด
อืม
รอบจังหวัดเสร็จปุ๊บก็แบบ
อืม ไปรอบจังหวัดแล้วยังไง
รอบจังหวัดใช่ไหมก็แบบเจอทีมหนักขึ้นครับก็
ได้ที่เท่าไหร่ได้ที่เท่าไหร่ของจังหวัดเอางี้ดีกว่า
ได้ที่สาม
ที่สาม
<laughs> ใช่
เพราะว่าทีมที่สี่
เพราะจริงเพราะจริงที่สามก็เจอทีมที่เล่นไม่เป็น
ก็เลยทำให้ได้ที่สามมา
<laughs> ใช่
จากการเสิร์ฟข้ามอย่างเดียว
ใช่ครับ
เหมือนเดิมเขาเรียกอะไรมึงเริ่มเห็นความเป็นจริงมากขึ้นในในวงการนี้ไหมว่าแบบอีเหี้ยกูไม่ได้เก่งไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับแบบพอผ่านผ่านผ่านแมตช์นั้นมาก็
อืม
กลับไปซ้อมแล้วก็แบบตั้งใจทำแบบ
มุ่งมั่นมากขึ้นอะไรมากขึ้น
มี skill มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยถามหน่อยตอนนั้นอะอายุเท่าไหร่
ตอนนั้น อายุสิบสามครับ
อ๋อสิบสามอ๋อหมายถึงว่า
มหนึ่ง ผมเริ่มเล่นตอนปหกครับแต่ตอนปหกอะยังไม่จริงจัง
ต้อง อืม
เริ่มมาจริงจังตอนมสอง
มสองใช่ไหม คืออายุสิบสามนี่เรียนโรงเรียนอะไรนะ
เอ่อตอนอายุสิบสามนี่เรียนอยู่โรงเรียนบ้านสุขสำราญจังหวัดพิจิตรครับ
อ๋อก็คือพิจิตรเลย
ใช่ครับ
แล้วทีนี้มันได้โยกย้ายอะไรยังไงมาทำไมถึงได้มาแบบเป็นอาชีพขนาดนี้
ก็คือ ก็คือตอนมสองอ่ะย้ายโรงเรียนครับมาอยู่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนนทบุรี
อืม โรงเรียนกีฬานครนนท์อ๋อจริงๆโรงเรียนนี้เขาดังนะเขาดังเรื่องวอลเลย์นะ
ใช่โรงเรียนกีฬานครนนท์ครับ อยู่แล้วครับ หน้าตาดีด้วยครับ
แล้วมึงมาได้ยังไงอะ
หน้าตาดีด้วยครับ
<laughs> โอเคอ่ะ <laughs> โอเคอ่ะแล้วมึงมาได้ไงเฮ้ยเอาจริงๆ กีฬานครนนท์เนี่ยด้วยความที่เขามีชื่อเสียงวอลเลย์มากถูกปะนั่นหมายความว่าเขาต้องคัดตัวนักกีฬาที่แบบโอ้โหหัวกะทิ top form อ่ะ
อาจารย์ผมอะส่งมาห้าคนใช่ไหมครับมาคัดมาคัด
อ๋อเด็กฝากอย่างนี้ปะ
ไม่ครับมาคัดเองเลยแบบไม่ได้ฝากเลยแบบ
ฝากมา อ๋อมาคัดเองอืมอืม
มาคัดห้าคนแล้วแบบเราคัดเสร็จมีติดอยู่สองคนมีผมกับพี่คนหนึ่ง
รู้ไหมว่าทำไมเพราะติดเพราะอะไรถึงติด
ผมแบบ เล่นเก่งอะครับ แบบบวกบวกหน้าตาดีด้วย ใช่ครับแบบโค้ชเลยแบบรับเลยครับ
นี่เขาจริงๆเขาไม่ได้
แล้วแบบมีส่วนสูงด้วยครับ
อ๋อไม่จุดเด่นจริงๆอ่ะกูว่ากูมองว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นส่วนสูงมึงมากกว่า
น่าจะเป็นหน้าตา
โอ้ยเหนื่อยใจ อ่ะโอเคแต่ตอนนั้นคือเริ่มเล่นเป็นเริ่มอะไรเป็นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มเป็นแล้วครับ
อืม แล้วมาแล้วเป็นยังไงได้เล่นตำแหน่งไหนอะไรยังไง
อ๋อตอนมาครั้งแรกนะครับได้ได้เล่นบอลเร็ว ได้เลย
เพราะจากความสูงอ่าอ่า
ใช่ได้เล่นบอลเร็วครับ อาจารย์ก็โค้ชก็เลยฝึกฝึกฝึกเล่นบอลเร็วพอเล่นอยู่สองปีครับเบียดใครไม่ได้เลย
เดี๋ยวบอกว่ามึงเก่งไง
<laughs> ก็เลย เออ
เออ
มสี่ก็เลยแบบโค้ชเปลี่ยนตำแหน่งให้เลยครับแบบมาเป็นตัวเซต
อ่าแล้วเป็นไงตัวเซต
แล้วก็แบบรุ่งเลยอะไรนี้ใช่
ลุ่งลุ่งจริงเหรอลุ่งหรือล่วงเอาจริง
แต่ก่อนจะรุ่งนะก็แบบโดนอะไรมาเยอะเหมือนกัน
โดนอะไรมาเยอะโดนอะไร
โดนตบโดนถีบแล้วก็โดนด่าโค้ชด่าทุกวันเลยครับแบบ
ไม่ไม่เอาจริงตอนนั้นอะตอนที่มึงโดนโดนแบบโดนดุโดนด่าโดนตบโดนถีบตอนนั้นอะคือช่วงอายุเท่าไหร่
ตอนอายุประมาณ สิบหกครับตอนนั้น
สิบหก
ใช่
มึงยังร้องไห้อยู่สิบหก
เข้มแข็งแล้วครับตอนนี้
<laughs> มึงจะร้องยังไงโค้ชไม่ได้ตามมาตบมึงในมหาลัยมึงจะร้องได้ไง
ไม่มันมันแค่ช่วงนั้นพี่ช่วงนั้นแบบ
อ๋อเออ
แบบว่ามันแบบอะไรมากดดันเราเยอะมากแบบเขาจะเอาเราให้เป็นให้เป็นให้ได้แบบ
อืมเออแต่จริงๆอะชีวิตนักกีฬามันก็แบบ เขาเรียกอะไรมันมันจะต้องใช้ชีวิตเหมือนแบบกับความกดดันตลอดเวลา
ใช่ครับ
เฮ้ยได้ข่าวว่าเคยประกวด
อ๋อใช่ครับ
ประกวดอะไร
ประกวด Mister Iconic Thailand สองพันยี่สิบครับ ตอนนั้นผ่านเข้ารอบยี่สิบคนสุดท้ายด้วยครับ
โอ้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะ
แต่เสียดายครับกองประกวดถูกยกเลิกเพราะโควิด สิบเก้าครับ
จริงเหรอแล้วเขาไม่มีต่อเลยเหรอ
ใช่ ไม่มีต่อเลยครับ
แล้วแล้วหลังจากนั้นเราได้ไปต่อยอดทำอะไรไหม
เลยแบบ ก็คือแบบก็เรียนการแสดงไปเรื่อยๆครับแบบนานๆทีไปเรียนเพราะตอนนั้นติดเรียนด้วยติดแข่งกีฬาด้วยก็คือแบบไม่ได้ไปเลยครับ
อืม อืม อืม
ใช่
ยากไหมเรียนการแสดง
ผมว่ามันยากมากครับ แต่มันมันยากนะครับแต่มันก็ไม่ง่าย
มันยากแต่มันก็ไม่ง่ายมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยาก
มันง่าย มันง่ายแต่มันก็ไม่ยาก
เออมันง่ายแต่มันก็ เออเออเอาโอเคกูเข้าใจ
มันง่ายแต่มันก็ไม่ยากครับ
อ๋อมีอะไรที่เรารู้สึกว่าในการแสดงกับวอลเลย์เนี่ยมันคล้ายๆกันหรือมันต่างกันบ้างไหมเอาเอาความคล้ายก่อน
ผมว่าแบบ การเล่นวอลเลย์เนี่ยแบบทำให้คนแบบรู้จักเยอะเพราะว่าแบบ
อ่า
มีแบบ มีแฟนคลับ มี มีแม่ยกไปเชียร์อะไรเงี้ยใช่ครับ
นี่ <laughs> นักวอลเลย์ไม่ใช่ลิเก มีแม่ยกด้วยอ่ะโอเคโอเค
จริง มีบางทีก็มีแฟนคลับจากทีมอื่นมาขอถ่ายรูปด้วยครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างไหมถ่ายแบบเดินแบบหรือแบบ
ผลงานก็มีแบบไปไป casting ซีรีส์มาครับ
casting ซีรีส์โอ้ยซีรีส์เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ซีรีส์เกี่ยวกับกีฬาครับ
<coughs> กีฬา
กีฬาวอลเลย์บอลครับ
วอลเลย์บอล มันเนื้อเรื่องมันเป็นประมาณไหนอะแบบแนวไหนสไตล์ไหน
แล้วแบบเป็นซีรีส์วายครับ
วาย เป็น <laughs> เป็นตำแหน่งไหน
เป็นเป็นผู้เป็นผู้ชายครับผมเล่นเป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นผู้ชายอ๋อเป็นผู้ชายไม่แต่วายก็ผู้ชายหมดปะวะ มึงพูดว่าผสมเนี่ยภาพอยู่ในหัวนี่ก็คือไปกันหมดเลยนะ อันนี้ในจากที่เราเออกูก็ฟังคนอื่นมาเยอะแล้วว่ามึงดูเป็นคนอะไรไงกูอยากรู้ว่าในความคิดมึงอ่ะมึงมองว่าตัวเองอ่ะมีข้อดีข้อเสียไง
อืมข้อดีของผมผมว่าผมอะเป็นคนแบบไม่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆครับแบบว่า
อืม
เป็นคนแบบผิดพลาดแล้วแบบก็ไม่ยอมอะแบบว่าจะสู้ต่อ
อืม
ใช่ครับ แล้วข้อข้อเสียก็คือแบบ
อันนี้คือ
เป็นคนแบบคิดมากแบบขี้กังวล
คิดมากที่กังวล
ใช่ เป็นคนแบบ
แต่ แต่ก็คือไม่ยอมแพ้เอาจริงๆอ่ะมันเป็นข้อดีข้อเสียที่แบบ
ใช่
ไม่ใช่ว่าผสมปนเปกันอ่ะ แต่แต่จริงๆอ่ะกูมองว่ามันเป็น standard ของนักกีฬานิสัยแบบเนี้ย
ครับ
อืมใช่ปะกูกูก็เคยเป็นไงเออกูก็เคยเป็นคนที่แบบ คิดมากกังวลกังวลไปก่อนอ่ะกูขอให้ได้กังวลก่อนอ่ะเออแต่กูก็ไม่ถอยเหมือนกันกูก็จะสู้เหมือนกันอะไรเงี้ย เออมันก็เป็นนิสัยแบบปกติทั่วไปใช่ไหมมีมีแบบจุดเด่นอะไรแบบที่คนอื่นไม่เคยรู้บ้างปะ
แบบเป็นคนแบบ เป็นแบบแคร์แคร์คนรอบข้างครับแบบว่า take care เขาแบบดีมาก
อ๋อเออแต่แต่มึงมีเพื่อนผู้หญิงที่สนิท
ใช่ครับ
มากๆคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคนแบบถึงไหนถึงกันแบบใจแลกใจเลย
เออ อืมเป็นคนใช้ใจแลกใจ
ถ้าไม่ ใช่ครับ
แล้วเป็นไงผลสรุปที่ผ่านมา
ก็โดนก็โดนก็โดนเทมาตลอด
<laughs> เอ้าไหนบอกว่าเราหล่อ <laughs> เออไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องโอเคโอเค โอเคโอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับมา เอ่อตอนที่มึงเล่าถึงครอบครัวมึงเป็นอะไรเป็น ยังไงเป็นครอบครัวเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ครอบครัวผมก็แบบ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับแต่ก็ ผมจะเล่าให้ฟังครับผมอะเป็นลูกบุญธรรมนะครับทุกคนอาจจะไม่รู้ครับ ผมเป็นลูกบุญธรรมครับแล้วแบบ แม่ของผมอะจะฝาก จะพยายามฝากใครให้ผมให้แบบเลี้ยงดูผมตอนเด็กๆอะ
อืม
แต่ไม่มีใครเอาเลยครับ ก็เลยแบบมีมีมีผู้ชายคนหนึ่งอะ มารับเลี้ยงผม ก็ซึ่ง ซึ่งเป็นพี่ของของแม่แม่แท้ของผมครับ เขาก็เลยรับเลี้ยง เลี้ยงดูตั้งแต่เด็กเลยครับ ใช่ครับก็เลยแบบ เรียกพ่อมาตลอดเลย
อืม
ใช่ครับ
อัน กูก็ไม่รู้มาก่อน กูก็เพิ่งรู้นี่แหละคือเนาะชีวิต คนเรามันต้นทุนไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
เออแต่ว่ากูก็มองว่าสิ่งที่มึงทำทุกวันเนี้ยมัน มันก็ดีที่สุดแล้วแล้วมึงก็กำลังจะทำให้มันดีกว่าเดิมเพื่อเพื่อตอบแทนเขาอะไรเงี้ย
แต่ผมก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรนะครับผมก็เหมือนแบบมีมีพ่อแม่
อืม
มีพ่อแม่สองคนก็ดีสักอย่างผมก็คิดไปคิดไปคิดกลับกันครับ
อืม เออ
ก็เหมือนเรามีพ่อแม่อีกสองคนเพิ่มมา
เพิ่มขึ้นมาอืม
ใช่ครับอาจจะไม่ไม่มีพ่อคนหนึ่งก็คือพ่อเขาทิ้งไปตั้งแต่เด็กเลย
อืม
ใช่ครับแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะผมผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับ
ไม่ซีเรียสใช่ไหม
ใช่ครับไม่ซีเรียส
เคยรู้สึกอยากเจอไหม
ผมก็อยากเจอนะครับแต่ถามเขาว่าเขาอยากเจอผมหรือเปล่า
แต่ว่า เราก็ happy กับกับกับครอบครัวที่
happy ครับ happy มากกับพ่อแม่บุญธรรมครับเขาดูแลดีมากแบบเหมือนเหมือนลูกแท้ๆเลยเขาเขาส่งเรียนอยากได้อะไรเขาก็ซื้อให้ครับ
อืม อื ม
ผมไม่ไม่เห็นแบบ
ไม่ได้รู้สึกขาดอะไรอืม
มีปมด้อยอะไรไม่มีอะไรใช่
เฮ้ยจริงๆดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันทำให้เราแบบมีแรงฮึดมากขึ้นแบบอยากทำเพื่อครอบครัวว่า
อืมอืม
เราแบบมีดีมากเรามีดีแค่ไหนเราก็อยากทำให้ครอบครัวแบบ
อันนี้คือเหตุผลที่มึง มึงอยากมีชีวิตที่ดีๆมีเงินทองมีชื่อเสียงเพื่อไปต่อความที่มึงไม่เคยเจอพ่อใช่ไหมไม่เคยเจอหน้าเลยถ้าเขาได้ดูอยู่อ่ะ มึงอยากจะพูดอะไรกับเขา
ผมก็อยากจะบอกพ่อนะครับที่แบบ ที่ทิ้งผมไปตั้งแต่เด็กนะ ผมไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรพ่อเลยนะ ผมก็อยากเจออยากเจอสักครั้งหนึ่งก็อยากไปกราบพ่อ ครับก็ก็เลยจะบอกว่าไม่โกรธไม่เคืองอะไรครับแค่อยากเจอพ่อครับ
ค่ะ ไปต่อไม่เป็นเหมือนกันจริงๆเป็นคน sensitive กับเรื่องครอบครัวมากนะเออแต่ว่าเขาเข้มแข็งมากนะอืมเข้มแข็งมากจริงๆอืมยอมรับ ยังไงก็ต้องสู้ๆต่อเนาะ
ใช่ครับ
เออชีวิตยังอีกยาวไกล
แค่นี้เองพี่
นี่แค่นี้เองเออมันต้องอย่างนี้ เราหล่อสักอย่างเราเก่งสักอย่างถูกปะ
ใช่ครับ <laughs>
ชมไม่ได้ดึงตีลงมาตีลงมา อ่ะสุดท้ายนี้ฝากติดเอ่อฝากผลงานกับคนดูหน่อยว่ามีอะไรทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
ครับตอนนี้ผมก็ฝากติดตามนะครับติดตามผมได้ที่ ไอ จี P E underscore W A T T I K R O N ด้วยนะครับแล้วก็มีผลงานซีรีส์นะครับเร็วๆนี้ เริ่มถ่ายเดือนมิถุนายนนะครับรอติดตามได้เลยนะครับ
อ่าอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนเพราะว่ามันคือเซอร์ไพรส์ใช่ไหม เพราะมันคือเซอร์ไพรส์นะคะเดี๋ยวส่วน warp เหรอเขาเรียก warp เหรอช่องทางการติดตามเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะมีอะไรบ้างยังไงบ้างยอดพออนาคตเนี่ยมึงคิดอะไรมึงคาดหวังมึงวาดฝันอะไรก็ขอให้เป็นไปตามนั้น นะจ๊ะนะจ๊ะ
ครับ
<laughs> ให้พรลูกนะจ๊ะหนึ่งอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาติดตามกันนะคะ อย่าลืมนะคะใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะช่อง I am Volleyball นะคะรายการ Time Out เม้าท์สัญจรค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย ไปเกยมาแล้วก็กูจะลงยังไงดีวะก็เลยกระชากลงดีวะก็เลยกระชากลง
โอ้ สุดยอด